จะมี แอล จี บี ที บางท่านที่เขาอยู่อย่างโดดเดี่ยว ญาติพี่น้องไม่ยอมรับได้ แล้วก็เวลาเจ็บป่วยอ่ะ มันไม่มีใครดูแล เหงา เหงาแน่นอน เหงาแน่นอน มันจะมีบางเวลาเนี่ยมันจะ ความคิดเรื่องเหงามันก็จะบุ๊บเข้ามาเนี่ย เราก็ต้องพยายามหาอะไรอย่างอื่นทำ หางานหาเรื่องทำ หาเรื่องออกนอกบ้านเนี่ย จะไม่พยายามใช้ชีวิตอยู่อยู่คนเดียวอยู่นานๆ เป็นผู้ชายที่ชอบผู้ชายด้วยกัน เกย์แล้วกันที่เขาเรียกกันทั่วๆไป เราเป็นคนโชคดี เขารู้ว่าเราเป็นแบบนี้มาตั้งแต่เด็กๆ แต่เมื่อก่อนเขาก็ไม่มีเกย์นะ ชาวบ้านธรรมดาทั่วไปเขาก็เรียกกระเทยกระเทยอย่างเงี้ย ถึงรู้ว่าตอนนั้นน่าจะตรงสามสี่ขวบแล้วล่ะ ก็เรียนโรงเรียนเรียนหนังสือครูก็บอกว่าสุมิตรนี่เขาเหมือนผู้หญิงนะอะไรเงี้ยจับกลุ่มกับผู้หญิงเล่นกับผู้หญิง เลยเวลาไปขอเตะบอลกับเพื่อนผู้ชายเขาก็ไม่เล่นแล้วก็ เราก็เป็นพี่ที่ดีเป็นลูกที่ดีเป็นเพื่อนที่ดีจุดเป้าหมายในชีวิตเราคือเราอยากให้ครอบครัวเรามีฐานะที่ดีขึ้น คิดว่าตัวเอง เชื่อ เชื่อคำผู้ใหญ่อะ แก่ตัวไปมันจะลำบากไม่มีครอบครัวไม่มีลูกเต้าจะอยู่ยังไง เขาก็หาคนมาแต่งงานด้วย เราก็คิดว่าเราทำได้ก็เลยตัดสินใจแต่ง แต่งเสร็จอยู่กับเขาไม่ได้ ไม่มีอารมณ์ร่วมหลับนอนปัญหาใหญ่เลย แตะเนื้อต้องตัวไม่ได้เลย หนี เป็นคนที่หนีแต่งได้ไม่ถึงอาทิตย์ แล้วก็เรื่องราวใหญ่โต อันนี้ผลกระทบที่ใหญ่มากๆ หัวหน้ายอมรับได้ เราก็รู้สึกเราอยู่แล้วเราก็สบายใจ เราไม่ตะกิดตะขวงใจ ไม่มีการบูลลี่กันหรือมีอะไรเราก็จะมีการอบรมให้ความรู้การอยู่ร่วมกันคำเรียกอะไรไม่ควรเรียกหรืออะไรควรเรียกอะไรเนี่ย อะไรที่มันทำพูดไปแล้วมันกระทบกระเทือนจิตใจเนี่ยเขาจะ ปลูกฝังและสอนสอนกัน อย่างอย่างที่ ญาติผู้ใหญ่เราลุงป้าน้าอาเราพ่อแม่เราเป็นห่วงเราอะว่ามึงแก่แล้วมึงจะอยู่ไงแก่ไปแล้วมึงไม่มีครอบครัวไม่มีลูกมีเต้า มันมันก็จริงของเขานะมาถึงตอนเนี้ย จะมี แอล จี บี ที บางท่าน ที่เขาอยู่อย่างโดดเดี่ยว ญาติพี่น้องไม่ยอมรับได้ และอายุสูงขึ้น อยู่อย่างลำบาก ไม่มีรายได้เข้ามา แต่มีรายจ่ายในชีวิตทุกวันทุกวันทุกวัน แล้วก็เวลาเจ็บป่วย มันไม่มีใครดูแล ถ้าเขายังมีสุขภาพแข็งแรงเขาไม่มีปัญหา แต่ถ้าเขาเจ็บป่วยเจ็บป่วย ถึงใช้สิทธิ์ได้มันก็ ไม่เพียงพอไม่เพียงพอ จะทำยังไง ตอนเนี้ยตอนนี้ก็เริ่มหกสิบเอ็ดย่างหกสิบสองแล้ว วางแผนการเจ็บป่วย วางแผนการตายต้องวางแผนไว้หมดเลย พยายามทำงานเก็บเงินไว้เยอะๆเพื่อดูแลตัวเองเพื่อดูแลตัวเอง ก็อยากให้รัฐสนับสนุน กลุ่มนี้ให้มากขึ้นมากขึ้น เหงาเหงาแน่นอนเหงาแน่นอน มันจะมีบางเวลาเนี่ยมันจะ ความคิดเรื่องเหงามันก็จะบุ๊บเข้ามาเนี่ยเราก็ต้องพยายามหาอะไรอย่างอื่นทำหางานหาเรื่องทำหาเรื่องออกนอกบ้านเนี่ย จะไม่พยายามใช้ชีวิตอยู่อยู่คนเดียวอยู่นานๆ เรื่องคู่เราเราพยายามหานะ ไม่ใช่ไม่หา แต่มันไม่ประสบความสำเร็จอะ มันก็มีปัจจัยหลายๆอย่างที่ให้อยู่กันไม่นานคบกันไม่นานเรื่องเงินมั่งเรื่องอะไรบ้างเนี่ยบางคนเขาก็ไม่ได้รักเราจริงเข้ามาเพื่อผลประโยชน์ คิดว่าคนหลายๆคนเขาโชคดีอะที่เขามีคู่ตอนเนี้ยไอ้สมรสเท่าเทียมมันก็ผ่านละ หลายๆคนก็ถามว่าเมื่อไหร่มึงจะแต่งงานผมไม่ละเพราะว่ายังหาคู่ไม่ได้ยังหาคู่ไม่ได้ เหงาเหงาแน่นอนน่าน่าจะเหงามากกว่าคนทั่วไปทั่วไป อันนี้เราไม่ได้ทำเพื่อ แอล จี บี ที ทำเพื่อคนทั่วไป เพราะว่าในสังคมของเราต่อไปมันก็เป็นสังคมผู้สูงอายุ เราพยายามผลักดันให้มันกลายเป็นบำนาญแห่งชาติ ให้คนที่อายุ หกสิบ ขึ้นไป ไม่ว่าจะคนทั่วไปเป็น แอล จี บี ที อะไรเนี่ย ให้เขาได้ถึง สามพัน บาทต่อเดือน หกร้อย นี่มันไม่พอหรอก ถ้าที่เราเสนอไป สามพัน อ่ะ ถ้ามันผ่าน มันก็จะช่วยแบ่งเบาบรรเทาภาระ ในชีวิตประจำวันได้ แอล จี บี ที บางคนต้องเช่าบ้านอยู่เงี้ย พันกว่าค่าน้ำค่าไฟอีก แล้วจะกินแต่ละมื้ออีก ก็อยากให้รัฐส่งเสริมและสนับสนุน แล้วก็ให้พรบอันเนี้ยมันผ่านบำนาญแห่งชาติ เราพยายามเรียกร้องอยู่ ขอขอขอเพียงแค่นี้เอง เรื่องการเจ็บป่วย เรื่องการรักษาเราก็ยังมีสิทธิ์ สามสิบ บาทเลยได้ แต่เพียงว่าในกลุ่ม แอล จี บี ที อาจจะไม่มีใครมา support มาดูแล มาใคร จะมาเข็น wheelchair ไปหาหมอไปยื่นบัตรไปรับยาไปจ่ายตังอะไรเงี้ย